คุณนะครับ ห้วยน้ำเพิ่นเริ่มมาแล้วครับเนาะ งัวแม่นี่ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบดดีคือกันนะครับผม ครบเครื่องเรื่องบดบดอีกแม่หนึ่งคือกันเนาะครับเนาะที่สำคัญก็เป็นงัวสาว ท้องแรกครับนี่แม่นี่ก็ได้ เป็นงัวสาวท้องแรกเนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับเนื้อหนังเพิ่นต้นโตเพิ่นลำโตยาวดีครับผม ที่สำคัญเพิ่นผสมไว้ได้4 เดือนแล้วนะครับเด้อ สมหลอดไว้ครับแม่นี่ก็ได้มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ สำหรับแม่นี่นะครับเนาะ ทั้งสองแม่นะครับผม แต่ว่าอีกแม่หนึ่งเพิ่นเฮ็ดใบเฮ็ดหลอดเสียเนาะครับเนาะยังเครื่องเดียว จกไปจกมาจกเสียไปใส่บุครับเครื่องแต่ว่ารับประกันให้เนาะครับเนาะ แต่ว่าสองสาวนี่มีใบมีหลอดให้ครับผม ความสูงแม่นี่กับสาวนั่นความสูงสิพอๆกันครับผม สูง145ขึ้น แต่145อยู่ประมาณนี้เนาะครับ ทั้งสองสาวแม่นี่ขาดเรือกับสิบ่หลายครับผม ประเภทแข้งขาคอเข้ากีบเล็บกีบเท้าเพิ่นบ่ต้องห่วงครับ สวยเป็นสวยงามเป็นงามทุกโตเด้อครับเด้อ เพิ่นนะครับกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นสวยงามทุกโตเนาะครับเนาะ ที่สวยงามที่ก็พองัวอยู่ทงไห้ทงนานะครับ ก็จังมาเบิ่งอีกแม่หนึงครับบ้านนี้ เป็นงัวแม่ลูกเด้อครับเด้อ อันนี้ซื้อ2ได้3เลยครับผม แม่ลูกลูกแม่ ลูก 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 อ๋อนี่นะครับลูกเพิ่นลุกขึ้นมาแล้วครับ ลูกเพิ่นได้2 เดือนสิเข้า3 เดือนนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นสมหน่อยเด้อครับเด้อ เมียเกิดอาการติดสัตว์ ก็สมไว้แล้วครับนี่ เป็นงัวสาวท้องแรกเนาะครับเนาะ นี่ครับลูกตัวแรกเพิ่น เป็นลูกตัวแม่นะครับเด้อ แม่ลูกลูกแม่ แต่ว่าที่ดีสำ พวกนั้นก็คือ แม่เพิ่นสมไปแล้วเนาะครับเนาะ นี่นะครับตัวลูกเพิ่น ที่สมไว้นี่ก็ เป็นสมหลอดไว้นะครับเด้อ นี่ยังครับ007ยังเนี่ยครับแต่ว่ามีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ เจมบอล007ครับผม มีใบมีหลอดให้ครับ นี่แหละครับผมว่าแม่ลูก ผมนี่เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับคิดมักว่าอยากได้ หัวออกสไตล์บามัน คือว่าออกลูกกระทบกระจังถักมาโทรมานะครับเนาะ เอากึ่งกึ่งออกลูกกระทบกันมีครับผม แต่ว่าที่ออกบามันนะครับหลาย แม่นี่ก็ เป็นงัว อ่างใหญ่ดีนะครับผมแม่นี่เนาะครับเนาะ เป็นงัวอ่างรางดีครับ อ่างลางดีเนาะครับเนาะหัวแม่นี่ แผ่นหลัง หนาเป็นหนา คนนะครับแผ่นหลังเพิ่น คนถ่ายคลิปมักตัวครับนี่คันแนวนี่ คนนะครับเป็นงูออกลูกกระทบเต็มๆเลยเนาะครับเนาะแม่นี่ แข้งขาคอเขา กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นสวยเป็นสวยงามเป็นงามครับผม แผ่นหลังใหญ่เป็นใหญ่ ที่สำคัญกับเพื่อ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดดีนะครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นงัวสาวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลครับ สำหรับแม่นี่นะครับเนาะ นี่ครับตัวลูกเพิ่น นี่นะครับตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับยังมาหากันล่ะ ลูกเพิ่นก็ย่นดีนะครับเด้อ ใน2 เดือนก็กลัวนี่ครับผมเข้า3 เดือนนี่เนาะครับเนาะ เดือนที่3ค้าอยู่นี่ เป็นงัวใหญ่ดีแต่ว่า ลูกปีละโตเนาะครับเนาะแนวนี่2 เดือนสม3 เดือนสมหนึ่งก็ลูกปีละโตแล้วครับผม ทันกินทันใส่เนาะครับเนาะทันเงินแนวนี่ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับผม งัวทุกตัวอยู่นี่รับเพิ่นรับประกันทกรับประกันถอนให้นะครับเด้อ รับประกันทกรับประกันถอนรับประกันทองให้ทุกตัวนะครับเนาะ นี่นะครับ ทุกตัวนี่เพิ่นรับประกันให้เลยนะครับเด้อทกถอนเพิ่นรับประกันให้เนาะครับเนาะ เพิ่นนะครับสนอกเพิ่น ความสูงนี่กับแม่นี่ก็สิ140บวกคือกันนะครับเด้อ ความสูงนะครับเนาะ
แม่นั่นมันอยู่เฮือน
อ๋ออยู่เฮือนเนาะ
อยู่เฮือน
ครับนี่เลยครับเด้อ ที่แม่ดู
แม่ลูก
เป็นงัวที่ว่าสมใบ KF31 ครับนี่ มีใบมีหลอดให้ของแท้เลยเนาะครับเนาะนี่แหละครับหลอดเพิ่น KF31 ครับผมที่เพิ่นสมใบเนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้แล้วครับเด้อ ทุกตัวเนี่ยประกันทกประกันถอนเนาะครับเนาะ
แม่น
ทกถอนประกัน
ประกันเพราะว่ามันนั่นมาอยู่นี่หลายปีบ่มีโรค
ครับผม เอาทกถอนทกถอนรับประกันให้เนาะครับเนาะ
ก็สิรับตัวเนาะ
โอ้นั่น